สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีแฟนเพจนะครับอยากให้ตำรารถเนี่ยหารถให้ใช้หนึ่งคันนะครับเป็นรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับราคา สามแสน กว่าบาทปีใหม่ๆหน่อยก็คือเป็นสเปคที่ทาง เอฟ ซี แฟนเพจท่านหนึ่งนะครับต้องการนะครับซึ่งสเปคเนี่ยถ้าไปแบรนด์หลักเนี่ยมันไม่ได้แน่นอนนะครับดังนั้นต้องเน้นไปที่แบรนด์รองก็เลยอยากให้ทางช่องตำรารถเนี่ยช่วยเลือกรถหรือว่าหารถให้ใช้หน่อยสักหนึ่งคันประมาณนั้นผมก็เลยพามาดู Ford นะครับสำหรับวันนี้เลยคือจริงๆผมจะทำคลิป Ford อยู่แล้วนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำมี เอฟ ซี แฟนเพจท่านเนี่ยนะฮะขอมาก่อนพอดีเลยก็จะเป็นคันนี้นะครับที่ทางช่องตำรารถนะครับคัดมาให้กับทางแฟนเพจนะครับที่ขอเข้ามาเนาะว่าอยากจะได้สเปคประมาณนี้นะครับคันนี้แหละครับเป็นคันที่ผมเลือกให้เนาะก็มาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันเลยแล้วก็อยากให้ทาง เอฟ ซี แฟนเพจท่านอื่นๆนะครับช่วยวิเคราะห์วิจารณ์ด้วยแล้วกันนะครับว่าสภาพนี้สเปคประมาณนี้นะครับ ซื้อคุ้มไหมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยเริ่มจากภายนอกแล้วกันอะภายนอกก่อนคันนี้นะครับ คือผมมองว่ามันเป็นรถที่เดิมมากๆแล้วได้มือเดียวอ่ะดิประเด็นเนี่ย นะครับมีความเดิมจัดๆนะครับรถคือไม่เคยเคลมนะอันนี้คือสีเดิมเลยนะ นี่ฮะประมาณนี้นะครับ สีเดิมโรงงานเนื้อบางๆอย่างนี้เลยไม่เคยเคลมนะครับและที่สำคัญนะครับผมหาตำหนิภายนอกแทบไม่เจอแทบจะไม่เจอรอยถลอกไม่เจอตำหนิใดๆนะครับยกเว้นนะครับมีอยู่สองเรื่องนะครับก็คือไฟนะครับที่เริ่มมีความ กรอบๆนิดๆนะครับประมาณนี้นะครับ นะฮะข้างซ้ายนะอ่าโอเคใช่ครับข้างซ้ายข้างเดียวนะแล้วก็จะมีมุมขวาหน้านิดหน่อยนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นแตกลายงาอย่างเงี้ยนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เยอะนะสำหรับตรงนี้เนาะนี่แล้วก็ได้ตัวฝาปิดเป็นไฟเบอร์มาด้วยนะครับมาเข้ากันดีแล้วดูสวยมากๆนะครับดูสิ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูภายในนิดนึง สำหรับภายในคันนี้นะครับผมก็แอบมาส่องไปแล้วนะครับจริงๆผมมาขับไปแล้วด้วยซ้ำนะครับ <laughs> นี่ประมาณนี้นะครับภายในไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ได้ตัวรองท็อปนะครับแล้วก็ได้ตัวจอตัวนี้มานะครับน่าจะใส่เพิ่มมานะครับประมาณนี้เป็นออโต้นะครับ Tiptronic หรือว่า Litronic นั่นเองนะครับลักษณะนี้มีเครื่องหมายบวกลบเกียร์ให้ประมาณนี้ นะครับภายในมีตำหนิจุดเดียวนะครับก็คือเบาะด้านคนขับนะครับที่มีรอยแตกนะครับของหนังเบาะนะครับหนังหุ้มเบาะเนาะประมาณนั้นมีรอยแตกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะสำหรับด้านหน้าตรงนี้ส่วนห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็พร้อมใช้งานเดานะครับว่ามีการใช้งานค่อนข้างน้อยเพราะสภาพจากที่ผมดูเนี่ยคือโห มันดูดีอะนะฮะมันดูใช้งานมาน้อยจริงๆนะครับด้านหลังนะประมาณนี้ แล้วก็เครื่องยนต์ผมพาไปดูนะครับอ๋อลืมบอกราคานะครับสำหรับคันนี้นะครับราคานะครับฟังดีๆนะครับ สามแสนสี่หมื่น กับอีก ห้าพัน บาทนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับ ราคาตลาดนะครับสี่ประตูออโต้สเปคประมาณนี้นะครับปีสิบสอง สิบสามเนี่ยนะครับถ้าเป็นโฉมเนี่ยส่วนใหญ่ราคามันสามปลายนะครับคันนี้มันได้สามกลางนะครับ สามแสนสี่หมื่น ตีไปกลมๆก่อน สามแสนสี่หมื่น ซึ่งนะครับทางช่องตำรารถนะครับมีส่วนลดเพิ่มให้อีก หมื่นห้าพัน บาทนะครับจากทางเจ้าของเนาะเขามีส่วนลดให้ผมเนาะอีก หมื่นห้าพัน นะครับเท่ากับว่าคันนี้นะครับจะเหลือราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น ถ้วนๆนะครับดูดิโอ้โห นี่ครับ สามแสนสามหมื่น สเปคนี้นะครับคือสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับลักษณะแบบนี้เลย และปีก็ไม่ได้เก่านะสิบสอง สิบสามนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์แบบประมาณว่ากลางมาหาใหม่หน่อยๆนะครับและช่วงล่างคันนี้ผมบอกได้เลยว่าโคตรดีผมไปขับมาแล้วนะครับยางใหม่ด้วยนะคือเจ้าของแถมยางใหม่มาให้เนี่ยนะฮะ สองพันยี่สิบสามนะครับสำหรับยางนะครับสี่เส้นนะครับครบๆอย่างนี้เลยแต่แม็กไม่ได้เปลี่ยนให้นะ นี่ครับแม็กเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับปีกนกทุกอย่างลูกยางคือพร้อมใช้นะครับไม่มีตำหนิช่วงล่างเลยจากที่ผมไม่ขับมาเนี่ยคือ ขับมันอะผมบอกตรงๆเลยคือขับสนุกมากนะครับ นี่ฮะผมให้ดู อันนี้คือเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่ยางเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวเลยนะครับแม็กเดิมเนาะนะครับปีกนกสวยแชสซีดำสวยแล้วก็ ตัวบังโคลนด้านในนะครับเนี่ยบังฝุ่นด้านในนะครับก็ยังอยู่นะครับของเดิมโรงงานหมดเลยด้านหลังอ่ะเดี๋ยวมาดูนิดนึง แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยผมเอาไปลุยมาเมื่อวานนะฮะดูดิคราบฝุ่นคราบดินยังอยู่อยู่เลยนะครับ <laughs> ผมไปเทสมาแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเมื่อวานนะครับเสียดายอยู่เหมือนกันแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ารถทุกคันนะครับที่ขอเข้ามานะครับให้ตำรารถรีวิวให้แบบเฉพาะกิจอะไรเงี้ยเฉพาะส่วนตัวเนี่ยผมจัดให้แบบหนักๆอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับเต็มที่อยู่แล้ว ทางด้านล่างนี่ครับทางด้านล่างนะครับนี่ ดูนะฮะ คือท่อพักท่อแคทยังอยู่หมดเลยนะครับดูเพลาหลังสิฮะนี่ครับแหนบโช้คสวยจริงๆยางอะไหล่ครบอย่างนี้เลยนะครับบางคงบางโคนนะครับคือของเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ ค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวนะสำหรับ Ford คันนี้มาดูด้านซุ้มห้องเครื่องนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นิดนึงนะครับอ่ะ ทีละชิ้นงานละกันอ่ะอย่างแก้มขวาก่อนนะครับแก้มเดิมโรงงานนะครับน็อตไม่มีขยับแต่ก็จะมีรอยสีถลอกถลอกนิดหน่อยนะครับคาน mark เดิมนะครับไฟเดิมโรงงาน ข้างหน้าด้านนี้นะครับเดิมโรงงานหมดเลยนะครับนี่ฮะ mark โรงงานอยู่นะครับ ไฟเดิมโรงงานนะครับฟอร์ดนะครับเดิมโรงงานไม่เคยแกะไม่ขยับ แก้มซ้ายเดิมโรงงานนะครับ mark ยังอยู่อยู่เลยนะครับนี่ นะครับแก้มเดิมโรงงานซอกนะครับซอกซุ้มเดิมหมดเลย งานนะครับ แล้วก็หัวหมู ใหม่ไม่มีนะครับมีคราบฝุ่นน้ำมันเก่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ คือซุ้มเดิมซอกเดิมนะครับคันนี้ สายพานเจ้าของแจ้งว่าเพิ่งเปลี่ยนไปได้ไม่นานนะนี่ประมาณนี้นะครับ ท่อพักยังอยู่แคทยังอยู่นะครับแล้วก็ดูนะฮะ โอ้โห สวยจัดนะครับฝานี่คือแบบ สะอาดมากไม่มีคราบน้ำมันนะครับแล้วก็น็อตเดิมหมดเลย mark เดิมหลายจุดนะครับประมาณนี้โอเคฮะแล้วก็ดูฝากระโปรงนิดนึงนี่ฮะดู คือรถดูแล้วนะครับใช้งานมาจริงๆมันก็สองแสนกว่าโลอยู่นะคันนี้นะครับแต่ว่าด้วยความที่แบบมันเจ้าของดูแลดีสำหรับคันนี้นะดูดิ คือเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับสวยมากนะครับแล้วก็ฝาตะเข็บนะฮะดูดิ ตะเข็บฝาเดิมโรงงานนะครับไม่มีสะกิดมาแต่อย่างใด นะครับน็อตเดิมหมดเลยนะครับก็จะมีความเก่านิดหน่อยนะครับตามสภาพอ่าพวกสีถลอกนิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ไม่ได้เยอะมากนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับเกี่ยวกับตรงนี้นิดนึงมาสตาร์ทนะครับ ดูโค้ดต่างๆแล้วก็ดูเกี่ยวกับควันไหลไหมนะครับน้ำดันหรือเปล่าประมาณนี้เนาะแต่มาดูกันนี่ครับ ไม่มีควันไม่มีละอองนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นี่คือแบบ เดินเรียบๆนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับเสียงวาล์วไม่มีโขกนะครับ โอ้โหดูสิฮะ มาแล้วอีกอย่างหนึ่งพวกท่อเนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยนไปด้วยนะครับพวกท่อไอดีต่างๆนะครับเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยท่อมันจะเปราะบ่อยนะครับด้วยความที่เขาออกแบบมาอยู่ในลักษณะตรงช่วงนี้นะครับมันจะมีรั่วบ้างตามมดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่คันนี้ถือว่าโอเคอยู่เพิ่งเปลี่ยนมาแล้วก็ไม่มี code error ขึ้นนะครับไม่มีไฟเครื่องโชว์ไม่มีอะไรเลยนะครับถือว่าพร้อมจัดๆเลยนะสำหรับคันนี้มาดูภายในกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับ Ford คันนี้เนาะนี่ฮะของแถมนะครับหน้าจอทัชสกรีนผมถือว่าเป็นของแถมที่มีมูลค่าแล้วก็ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับข้างในก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็แอร์เย็นมากๆขอสรุปอย่างนี้เลยละกันนะครับสำหรับคันนี้นะที่ผมรีวิวมานะครับผมมองว่าเป็นรถที่อยู่ในเกณฑ์พร้อมใช้และน่าซื้อมากๆนะครับเนื่องจากไม่มีตำหนิเลยภายนอกภายในเครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกยางโช้คเกียร์ทุกอย่างเกียร์ออโต้นี่คือไม่มี delay เข้าทุกเกียร์เลยเสียดายนะที่ผมไม่ได้รีวิวขับให้ดูนะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงผมขับมาแล้วนะครับเมื่อวานนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับอย่างหนักหน่วงด้วยซ้ำนะครับคือรถเขาสมรรถนะดีมากๆนะครับส่วนตัวผมมองว่าราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน แล้วก็ได้ส่วนลดจากทางช่องตำรารถอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยเหลือ สามแสนสามหมื่น นะครับกับสเปคเนี่ยผมมองว่าราคาเนี่ยคือซื้อได้แน่นอนเพราะว่าราคาตลาดสเปคเนี่ยส่วนใหญ่ขายกันสามปลายนะครับแต่อันนี้ได้ประมาณ สามแสน กลางลบสามต้นด้วยซ้ำนะครับประมาณนั้นส่วน เอฟ ซี แฟนเพจท่านอื่นๆนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับว่าคันนี้เนี่ยน่าซื้อไหมคุ้มไหมนะครับถ้าเกิดว่าจะซื้อไปใช้งานเนาะเพราะว่าผมรีวิวอย่างเต็มที่แล้วให้กับ เอฟ ซี แฟนเพจที่ขอเข้ามานะอยากจะได้คันนี้นะครับผมก็รีวิวเต็มที่แล้วส่วนท่านอื่นๆนะครับถ้าอยากให้ทางช่องตำรารถเนี่ยหารถให้หรือรีวิวแบบเนี้ยให้นะครับก็สามารถติดต่อพูดคุยได้นะครับหรือว่าจะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ก็ได้แอดไลน์มาก็ได้โทรมาคุยก็ได้นะครับแต่ผมไปรีวิวให้อย่างเต็มที่เลยนะครับก็คงจะประมาณนี้นะสำหรับ Ford คันนี้ส่วนคลิปอื่นๆนะครับช่วงนี้ยังอยู่ในคอนเทนต์เกี่ยวกับรถกระบะแบรนด์รองอยู่นะครับถ้าใครสนใจอะไรยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเนาะเอาไว้ทางช่องตำรารถจะไปรีวิวให้นะครับถ้าไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ